ซื้อรถกับคุณเหลียงจัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายครับ บริการดีดูแลลูกค้าดีครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
มาซื้อรถกับคุณเหลียงเยอะๆนะครับ รับจองโตโยต้าป้ายแดงทุกรุ่นครับ
สวัสดีครับ อาเหลียงพาทัวร์นะครับ ด้านหลังผมเป็น revo smart cab ยกสูง 2.4 entry เกรดเริ่มต้นเกียร์ธรรมดา ราคา 775,000 บาทครับ น่าใช้มากเลยครับ จะบอกว่า 700,000 กว่าบาทก็ได้หน้า Rocco แบบนี้แล้วนะ เมื่อก่อนเนี้ยถ้าเป็นหน้า Rocco เนี่ยต้องซื้อถึงตัวท็อป 900,000 กว่าในรุ่น Smart Cab นะครับ แล้วก็ ล้านกว่าบาทในรุ่น 4 ประตูเลยนะ ตอนนี้ 700,000 กว่าก็เป็นหน้า Rocco แล้วนะฮะกระจังหน้าแบบ Rocco กันชนหน้าแบบ Rocco นะ ตกแต่งกรอบไฟตัดหมอกแบบ Rocco ตกแต่งโป่งล้อแบบ Rocco มาให้ครบหมดแล้วนะฮะ ซึ่งรุ่นนี้ผมมองว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้มากตอนนี้เลยนะครับกุญแจนะครับเป็นแบบ jackknife key นะ เป็นกุญแจรีโมทล็อกปลดล็อกมาให้ในตัวนะครับ ซึ่ง revo ให้แบบนี้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นช่วงยาวก็มีรีโมทแบบนี้แล้วนะ หลาย ๆ ยี่ห้อยังเป็นกุญแจบิดอยู่นะครับ แต่ช่วงยาวเราก็เป็นรีโมทแล้ว และรุ่นนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับ ในรุ่นที่ สูงกว่านี้ก็จะเป็นพวกเกรด high เกรด Rocco เนี่ย ก็จะเป็นกุญแจแบบ push start แล้วก็เป็น Smart Entry นะฮะจะไม่ใช่กุญแจบิดนะฮะแต่รุ่นนี้ยังเป็นกุญแจบิดอยู่นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เป็นโคมรวมแสงนะฮะยิงลำแสงเป็นเส้นตรงไฟ LED Light Guiding นะครับขาวๆสวยๆ ไฟตัดหมอกเป็นหลอด LED แล้วนะ อันนี้มาครบหมดเลยนะครับ ล้อแม็กขอบ 17 นะครับ มาพร้อมกับสเปคยาง 265 65 R17 ดำเงานะครับ บึกบึน โหด สวย กระจกมองข้าง เป็นแบบมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ แล้วก็พับและปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะฮะในตัวเลยนะ เครื่องยนต์นะครับ 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงที่รอบต่ำประหยัดน้ำมันด้วยแรงด้วยนะครับ แล้วบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้นะอึดทนมากนะครับ ย้ำว่าอึดทนมากไม่เค้นจนเกินไปนะครับ 150 แรงม้าเนี่ยกำลังดี บางยี่ห้อเค้นออกมาเยอะกว่านี้ก็จริงอ่ะแต่ ซีซีเล็กกว่าเราอีกอ่ะ อันนี้ 2,400 ซีซีนะครับ 150 แรงม้าเนี่ยกำลังดีไม่เค้นทน ย้ำว่าทนมากอึดมากนะครับ ไปถามช่างที่ไหนก็ตามซีซีใหญ่กว่า อึดทนกว่าซีซีเล็กกว่าแน่นอนนะครับ แล้วrevoเนี่ยซ่อมง่ายด้วยนะครับ ซ่อมง่ายอะไหล่เยอะล้วงเลิ้งห้องเครื่องเนี่ยกว้างง่ายไปหมดเลย กระบะแคปของrevoนะครับเป็นอะไรที่กว้างมากนะครับ ด้านหน้านั่งได้ 2 ท่านใช่ไหมฮะ สบายๆแล้วด้านหลังนะครับ ยังนั่งได้อีก 3 ท่านสบายๆเลย จุดเด่นของกระบะแคปโตโยต้านะครับก็คือผู้ที่นั่งด้านหลังนะครับ สามารถเปิดปิดประตูบานแคปเนี่ยขึ้นลงเองได้ด้วยนะ เวลาเราปิดเข้าไปเนี่ย ถ้าผู้นั่งด้านหลังต้องการลงนะครับเราสามารถ เปิดจากตรงนี้ได้เลยเห็นไหมฮะ คนที่ลงมาแล้วจะเปิดให้หรือคนที่นั่งจากด้านในจะเปิดเองก็ได้นะครับสามารถเปิดขึ้นลงเองได้นะแล้วข้อดีของกระบะแคปก็คือภาษีมันถูกอ่ะปีนึงอ่ะประมาณ 1,000 แค่นั้นเองนะครับ ลูกค้าบางท่านบอก900กว่าบาทก็มีนะ มันได้เปรียบกระบะ4ประตูตรงนี้แหละเรื่องของภาษีแล้วก็พวกรถกระบะแคปเนี่ยราคาเขาจะถูกกว่ากระบะ4ประตูทำให้การจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันผ่านง่ายกว่าพวกกระบะ4ประตูด้วยนะครับ เกรด Entry นะครับจะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะเบาะผ้าคุณภาพสูงนะครับเห็นไหมเนื้อผ้าเขาจะหนา หนามากตัวเบาะก็หนาเห็นไหมครับ นี่รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาครับ มีโหมด Eco แล้วก็ Power Mode ให้ด้วยนะ Eco Mode ก็คือจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกจากเดิมก็ประหยัดอยู่แล้วนะ Power Mode ก็คือเป็นโหมดเร่งแซงนะฮะอัตราเร่งดีขึ้นจากเดิมก็แรงอยู่แล้วนะ แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไว้ครับมี cool box ให้ด้วยนะครับในเกรดเริ่มต้นยกสูงนะครับตัวนี้ฮะ สามารถเปิดปิดเพื่อเอาลมเย็นเข้ามา รักษาความเย็นให้กับอาหารหรือเครื่องดื่มกระป๋องได้นะครับ แอร์เป็นแบบลูกบิดนะแล้วก็มีช่องเสียบ USB ตรงนี้ให้ด้วยนะครับเป็นช่องแบบโอนถ่ายข้อมูลนะครับแล้วก็ชาร์จมือถือก็ได้ VSC TRC นะครับตอนนี้รถรุ่นไหนไม่มีนี่เชยแล้วนะเพราะว่ามันเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งแล้วก็ป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวเรียกได้ว่าเสริมสมรรถนะการขับขี่ให้ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับปุ่มนี้ทำมาเพื่อเอาไว้ปิดนะครับเพราะว่าระบบนี้ปกติมันเป็นระบบที่ดีครับควรจะเปิดไว้ตลอดเวลาแต่ทำไมต้องปิดล่ะเหตุผลคือลูกค้าบางท่านอยากจะออกตัวล้อเอียดนะครับหรือว่าบางทีรถติดหล่ม ระบบนี้มันจะไปขวางการทำงานของล้อไม่ให้หมุนฟรีใช่ไหมฮะทำให้มันตะกุยล้อออกจากอุปสรรคหล่มไม่ได้หรือว่าเวลาจะออกตัวล้อเอียดทำไม่ได้ครับมันเลยต้องปิดครับ โดยการกดค้างไว้5วินาทีครับ1 2 3 4 5มันก็จะขึ้นบนหน้าปัดว่าVSC off TRC off ถึงจะออกตัวล้อเอียดหรือว่าออกจากอุปสรรคหล่มได้นะฮะปิดด้วย2เหตุผลเท่านั้นนะถ้าเหตุผลอื่นไม่ต้องปิดเลยนะระบบนี้ควรจะเปิดไว้ตลอดเวลาเลยนะครับมีไล่ฝ้าด้านหน้าให้ด้วยนะครับ revo ทุกรุ่นนะผมย้ำเลยนะ มันจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับเป็นไล่ฝ้าหน้าให้นะเมื่อก่อนนี้ต้องซื้อรถราคาเป็นล้านนะตัวท็อปถึงจะได้ฟังก์ชันตัวนี้แต่revo ตั้งแต่ปีประมาณปี 2015 ก็มีมาให้แล้วอ่ะในทุกเกรดรุ่นนะฮะตั้งแต่ตัวช่วงยาวนะโอ้โหอันนี้ work มากนะไม่ต้องซื้อแพงซื้อตัวเริ่มต้นก็ได้ไล่ฝ้าหน้าแล้วบางคนไม่ทราบว่าไล่ฝ้าหน้าสำคัญยังไงเวลาลูกค้าไปต่างจังหวัดขึ้นดอยขึ้นภูเนี่ยกระจกบานหน้าขึ้นฝ้าเนี่ยไม่ต้องเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดนะให้ รถยนต์มันไล่ฝ้าของมันเองปลอดภัยมากนะครับเขา ขึ้นเขาสูงๆโค้งเยอะๆไม่ต้องมานั่งเช็ดเองนะฮะปลอดภัยกว่าขับขี่ด้วยความมีสมาธินะครับ แล้วเครื่องเสียงของ revo เนี่ยตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นมานะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นแผนที่นำทางได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียง ขอแผนที่นำทางด้วยเสียงนะฮะโทรออกหาเพื่อนด้วยเสียงก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถฟัง Spotify ฟังจุ๊บได้เลยแบบ random นะฮะ แค่เชื่อมต่อด้วยสายแท้นะครับ กับโทรศัพท์มือถือผ่านช่องนี้ ที่ผมบอกว่ามันเป็นช่องโอนถ่ายข้อมูลนะครับ นะแล้วถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ อย่างเช่นเกรด Mid เกรด High หรือใน Fortuner ตอนนี้เป็นแบบไร้สายแล้วด้วยนะฮะ ตอนนี้ยังมีเกรด Entry รุ่นเดียวที่ ต้องเสียบสายอยู่นะครับ ใต้เบาะแคปนะครับจะมีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะครับ เปิดเช็คกันหน่อยนะวันรับรถนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นถุงเครื่องมือนะครับ เห็นไหมถุงเครื่องมือมีตั้งแต่ประแจไขควงครบหมดเลยนะ ตัวเนี้ย นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นแม่แรง เอาจริงๆหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีใครได้ใช้แม่แรงกันแล้วนะ แต่เขาก็ยังให้มาอยู่นะ เพราะว่าrevoเขายังมีตัวล้ออะไหล่ให้อยู่นะครับ นี่ตอนนี้มีแม่แรงให้เห็นไหมครับ แต่ว่าตัวมันจะเล็กหน่อยนะ ต้องหาไม้หน้าสามหนุนหน่อยนึงถึงจะถึงนะครับ และถึงจะเป็นเกรด Entry ก็ตามนะครับ ในรุ่นยกสูงตัวเริ่มต้นเนี่ยจะได้พวงมาลัยแบบ Multifunction มาให้แล้วนะฮะ มีปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับ และข้อมูลการขับขี่บนพวงมาลัยให้เลยนะฮะ แต่พวงมาลัยยังเป็นแบบยูริเทนอยู่นะ ไม่ใช่หุ้มหนังนะครับแอร์แบ็กขั้นต่ำ3ลูกนะครับ ถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ตามนะrevo เป็นรถกระบะรุ่นแรกในเมืองไทยนะครับ ที่มีแอร์แบ็กมาตรฐานมากกว่า 2 ลูกนะฮะก็คือจะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็ด้านนู้นมีอีกลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็หัวเข่าจะมีอีกลูกหนึ่งตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมีอย่างเงี้ยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นตัวช่วงยาวเลยนะrevo เนี่ยเป็นรถอะไรที่ปลอดภัยมากเลยนะครับ บางท่านบอกว่าแอร์แบ็กหัวเข่าไม่จำเป็นนะครับผมคนหนึ่งละที่จะบอกว่าผมเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วครับ สำหรับrevo ยกสูงนะฮะจะมีบันไดข้างมาให้กับรถแบบนี้เลยนะสวยๆเลยนะครับ แล้วก็กันชนหลังมากับรถแบบนี้เลยนะครับ ปกติ Entry เนี่ยมันจะไม่มีกล้องมองภาพท้ายรถมาให้นะครับ แต่ว่าคันนี้ติดเพิ่มได้ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะเห็นภาพท้ายรถเลยปลอดภัยกว่านะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับสวยๆเลย ซึ่งในรุ่นยกสูงเนี่ยจะให้ไฟท้ายอย่างเงี้ยทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเตี้ยตัวเตี้ยต้องซื้อเกรด mid ขึ้นไปถึงจะได้ไฟท้าย LED นะครับ ช่วงล่างใหม่นะครับ Superflex Suspension ตัวนี้นะครับแหนบ 3 แผ่นโลหะที่แข็งแรงมากขึ้นมาตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ก็ลองขับกันดูนะ ช่วงล่างนุ่มหนึบกว่าเดิมมากเลยนะครับ และโปรโมชั่นรุ่นนี้ดีด้วยนะครับ ลูกค้าดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% ไปเลยนะ ไม่จำกัดอาชีพนะครับ จะออกคันแรกก็ได้ด้วยนะครับ ลูกค้าบางท่านบอกว่าดาวน์ 25%เงินดาวน์ไม่ถึง ต้องการเก็บเงินไว้ลงทุนนะครับ มีโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งรองรับนะครับลูกค้าเพียงเป็นพนักงานบริษัทอายุงาน 2 ปีขึ้นไปรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับ สามารถดาวน์เริ่มต้น 0% ไม่ต้องค้ำได้นะฮะลูกค้าบางท่านบอกว่าอายุงานไม่ถึง 2 ปีทำไงเอาปีเดียวก็ได้อะปีเดียวนะครับ พนักงานบริษัทรับเงินเดือนผ่านบัญชีอายุงาน 1 ปีรุ่นนี้นะดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำได้นะครับอายุงานปีเดียวก็ได้อะ หรือถ้าเกิดใครบอกว่าไม่ใช่พนักงานบริษัทอ่ะทำงานอิสระเจ้าของกิจการค้าขายทั่วไปทำยังไงดี มีรถคันเก่าไหมล่ะถ้ามีรถคันเก่านะครับที่ผ่อนอยู่ผ่อนเกิน 2 ปีขึ้นไปนะครับหรือจะปิดไฟแนนซ์แล้วก็ได้นะแต่ขอมีเครดิตคำว่ามีเครดิตก็คือมีถือบัตรเครดิตหรือว่ามีผ่อนสินค้าอย่างอื่นอยู่นะฮะ สามารถเอาสำเนาทะเบียนรถคันเก่าที่ผ่อนเกิน 2 ปีเนี่ยมาแนบเรื่องจัดไฟแนนซ์ดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำได้ด้วยนะ ลูกค้าบางท่านบอกว่าที่ไหนก็โฆษณาดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำหมดแล้วอ่ะที่ไหนก็ขายกันโปรโมชั่นนี้จริงไหมเอาจริงๆนะดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าที่ไหนก็ซื้อได้นะไม่ใช่ว่าลูกค้าคนไหนก็ซื้อได้มันมีเกณฑ์ไฟแนนซ์ของเขาครับลูกค้า เคยติดประวัติแบ็คลิสต์ไหมเคยติดบูโรไหมมีรายได้กี่เท่าของค่างวด book bank เดินยังไงเคยเซ็นที่ไหนมาหรือเปล่าเห็นไหมมันมีรายละเอียดเยอะนะครับก็แนะนำลูกค้าว่าถ้าเกิดต้องการเซลล์ต้องการพนักงานที่จัดไฟแนนซ์ดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำแบบมืออาชีพจัดแล้วโอกาสผ่านสูงติดต่อหาเหลียงเลยครับผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปผ่านลิงก์ Facebook ใต้คลิปได้นะฮะหรือเบอร์โทร 085-833-3541 ได้ด้วยนะครับ แนะนำเลยนะครับเรื่องดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำไม่ใช่ว่าที่ไหนก็ซื้อได้ไม่ใช่ว่า ใครก็ซื้อได้ไม่ใช่นะมันมีเกณฑ์ของเขามันมีเกณฑ์ไฟแนนซ์อยู่นะครับแล้วลูกค้าบางท่านบอกว่าดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำธรรมดาไปแล้วเอาอย่างนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้ผมให้ดาวน์ 0% ไม่ต้องค้ำบวกกับ ขับฟรี 3 เดือนไปเลยโอเคไหม ไม่ธรรมดานะ ถูกใจทักมานะครับติดต่อเหลียงผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปลิงก์ Facebook ใต้คลิปได้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะรอชมของดี EP หน้านะครับสวัสดีครับ